นึงนะ
จะได้ยินได้ไง
ขับไปทางไหนอ่ะมันขับใกล้เกิน
ขับไปทางซ้าย
เข้าสวนพ่อเราเลี้ยวออกมา
เหรอ
ไม่ได้ต้องไปถึงสวนมาถึงซอยสวนพ่อ จะไปไหน
รูนี้เข้าได้ป่ะนี้รูที่สองอ่ะขับเข้าไปในสวน
ไปเที่ยวไหนเนาะ เจ๊นั่งวันนี้ไม่ได้
ไม่เอาอันนี้กล้องหน้ากล้องหลัง
ไปเที่ยวไหนเนาะ โอ๊ย
สลับกล้องก่อน
ไดดอมมายัง
อ่ะเดี๋ยวก่อน
ไปแล้วนะ เห็นเอากล้องหลัง รถของแท้รถไถของแท้
อะไร
ไปแล้วนะ มีคนมีคนหาอะไร
พันสอง
เขาบอกว่าอะไร
เขาขำสาวรถไถตัวจริงเก่งอะแก
เจ๊ตามทันไหมอ่ะ
ค่อยๆขับสิหรือจะให้
บอกให้ไปดักรอนู่นเลย ฝั่งนู้น รอก่อนนะทุกคน
จะข้ามไปฝั่งนู้นด้วยใช่ไหม
บอกว่าพามาดูสวนทุเรียน
น้องฝนแจ้งว่าพามาดูสวนทุเรียนนะคะ
ไม่พูดอะพามาดูสวนทุเรียน
บอกแล้วว่าน้องฝนแจ้งว่าพามาดูสวนทุเรียน อย่าเพิ่งมามีรถมา
ถ่ายดีๆเขามองไม่เห็น
สวนทุเรียนอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ จะขับข้ามไปฝั่งนี้หรือไปถนนอ่ะ ขับไปทางถนนเนาะ หรือจะขับเข้าไปในสวน
ขับแล้วก็ถอยออกมาจะถอยกลับมาเลย ถอยถอย
ไม่ไปกลับที่แยกอะ
อะไรนะ
ทำไมไม่ไปกลับตรงแยก
เขาบอกว่าอะไรล่ะ
เก่งมากเขาไม่ธรรมดานะคนนี้ ส่วนอยู่จังหวัดอะไรไปให้สุดนะลูกสาว
พามาดูสวนทุเรียนที่เอาไปทอดขาย ไม่ไปเหรอ
ไม่เอากลัว
ไม่ไหวแล้ววะ ทุกคน ขอไปสวนมันที่ผู้จัดการที่โรงเรียนของหนู เขาเกียร์ผิด ถ่ายไกลๆดิ ถ่ายยื่นมือไกลๆ
ตลกอะตลกเด็กแว้นอะ
เขาสวยเขาสวย
ดูยังไงอะ
จะหันกล้องไปดิหันกล้องหน้าไป
กลับยังไงมือจะจับ
หันพลิกกล้องไปแค่เนี้ย
อย่าตีกันได้ไหม มองไม่เห็นแล้ว เดี๋ยวจะไปสวนเจ๊ เออไปตรงหน้าสวนพ่อมันถึงจะเห็นเขาเขา
ส่วนนี้ใช่ปะ รถไถขี่รถไถ คอนเทนต์ที่
ที่นัดตั้งแต่เก้าโมง
ที่เนี่ยที่นั่นตั้งแต่เก้าโมง ไปซื้อรถไถมาเลยเพื่อที่จะขับโชว์ทุกคน
เดี๋ยวพาไปดูคันเก่า
ใช่ค่ะอีก
เออ บอกลูกสาวกลับทั้งทีก็คือต้องถอยคันใหม่เลย
เราเลี้ยวเข้านี่ถอยออกหรือว่าถอยกลับถอยออกเลย
เดี๋ยวไปกลับตรงหน้าสวนแล้วถอยออก ถอยเดินหน้ากลับ เมื่อย
ทางเข้าสวนอยู่ไหนเนี่ย เจ๊จับมันเหยียบคันเร่ง
หืม เกือบร่วง รถมาฝน
รู้แล้ว หนูขับถูกทางปะหนูขับยังไงอะ
ซ้ายติดซ้ายเองอะต้องซ้าย เฮ้ยตรงนั้นเป็นร่องเป็นบ่อนะเป็นคลองขวามืออะ ไปซ้ายมือคลองนะตรงหญ้า แล้วตกลงไปในคลองพ่อด่า
เขางงอะมึงมาจากไหนกันอะไรเหี้ยลากเข้ารถ
ลูกค้าประจำร้านเจเองเมื่อกี้
เลี้ยวกลับตรงไหนได้
หน้าสวน นี่ค่ะเขา
เขาสวย หันไปทางกลับกล้องให้เขาดูเลย แต่หันมาแค่นี้ก็เห็นแล้วไม่เห็น เห็นเปล่า
เนี่ยเนี่ยกลับตรงเนี้ย
นี่ยังดูเกินเอาหลบ
ให้ให้เจลงหยุดให้เจลงก่อน
หมาหลบดิ
ให้เขาดูวิวเขาไปก่อน
ได้ยัง
เดินหน้าไปอีก เล่นดิ อ่ะถอยเลยมันจะตกร่องปะหมุนให้สุดอ่ะ แล้วถอย อ่ะ อืม กลับมา กลับล้อตรงมา
พอแล้ววันนี้แหละที่จะโชว์ความสามารถพิเศษคูโบต้าต้องเข้าแล้วนะคอนเทนต์แต่ละมื้อแต่ละเว้น
แถมห้านาที เขาบอกว่าขอเสีย
พามาดูสวนทุเรียนที่เอาไปทอดขายค่ะ มั่นใจได้ปลูกเองกับมือทอดกินเองยาฆ่าแมลงร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝนก็จะตกงานก็ต้องไปทำกรุงเทพก็ต้องไปแต่ติดแกมอยู่เนี่ย ใหม่มากนะคะเนี่ยถอยมาก่อนกลับเลยอะ ถ้าอมเหรอ
มานี่ ชิดซ้าย บ้านเราอยู่ซ้ายค่ะ ขับไปแม่งตรงกลางอ่ะไม่มีใครกล้าแซงเราหรอกนะเขาบอกให้ชิดซ้าย
รถก็ไม่มี ไอ้ยังไม่กล้าขับรถธรรมดาจะขับรถไถ เขาบอกว่าอะไร
อากาศดีเนาะ สาวรถไถของแท้ มาไถนาให้หน่อย
ไถนาใช้รถไถหรือใช้จมูก
เราเลี้ยวนี่ใช่ปะ ค่อยๆเลี้ยวนะฝน ดูรถปะ เขาบอกว่าอะไร อยากให้คนถ่ายคลิปให้ว่ะช่วยกันช่วยติดตามสาวรถไถเนี่ยเราก็ต้องนั่งท่าเนี่ย เสาบ้านเอาไว้ก่อนนะลูกเสาไฟบ้านเนี่ย ดินกดจัด เดี๋ยวฝากไป เขาอะไร เราตรงนี้แหละเออ ดับเครื่องก่อนปะ ดับได้ปะ
ต้องทำอะไรวะ
ดับเครื่องดับได้เลยปะ เอ้ยหนีมันปรับมั่วมาแล้ว ดับฝั่งโน้น มันเป็นเกียร์ว่างยัง
จบ ติดเกมกันอยู่นั่นแหละ
มันไม่สวยอยากให้เห็น
ดูนะ
ทางนี้
มืดครึ้ม กระชากซะ ดูฝั่งนู้น
นู่นนู่นเดินไปลงสะพานก็มีมีน้ำ
ไม่ไปแล้วขี้เกียจ
ไปมันก็กลับ
ทุกคน ของแท้ ขอบคุณนะ
อันนี้ต้นตะเคียนถูหวยให้
อุ้ยต้นตะเคียนจริงปะ
จริงถูหวยให้ลูกเพจก่อน
ทุกคน ต้นตะเคียนของแท้
เอาขึ้นมาจากแม่น้ำ
คอนเทนต์รอบหน้าขับรถอะไร คนดูของมันเจ็ด
รอบหน้าจะขับคันนี้บอกไปคันเก่า
เจ๊
ฮะ ทำไมอ๋อ ไม่ขับออกมาร้าน
รถไถของจริง
ตอนแรกจะไปขับหน้าร้านแต่ว่าฝนตก
เสียงรถไถเลยเสียงรถไถเลยเสียงขับอะ เข้าหัวเอฟซีเลย ถ่ายรูปคู่รถถ่ายแล้วค่ะ โอ้ย ไปทำงานต่อ งานที่เรารัก <laughs> ทำเป็นทุกอย่างปะ ยกเว้น ทำเรื่องดีๆ ทุกคนโอเค ลูกพญานาคหมื่น ทุกคนต้องไปแล้วนะ ขอทะเบียนรถไถ
ถ่ายรถถ่ายคันเก่าพ่อให้ดูดิแล้ว
ทะเบียนรถไถทะเบียนรถไถแหละ
ยังยังไม่ได้ทะเบียนก็บอกว่าถอยใหม่
ถอย
รถไถจะกลับ
ทุกคน ถอยเพิ่งถอยมาใหม่โอเคทุกคนไปแล้วนะ รองเท้า รองเท้าที่ใส่ไปขับรถไถ บายบาย เจอกันนะคะ พรุ่งนี้เจอกันนะทุกคน ตื่นเต้นมาก สิวขึ้นฉ่ำ รถเถื่อน
เฮ้ยเราได้เอาน้ำพริกมาเป็น
บายบาย จุ๊บจุ๊บเออ ไม่ได้มา
อ๋อเวรกรรมแม่อุตส่าห์ตักให้
จุ๊บจุ๊บ